หลังจากไปทำกิจกรรม วันเด็ก แห่งชาตินะครับ ที่โรงเรียน หนองคูมามานะครับ วันนี้ก็จะพาเข้ามาชมสวน ครับรู้สึกก็จะนานเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มาอัปเดต ให้ดูนะครับ ในสวนไผ่ทองสุกดีนะครับ วันนี้นะครับพี่ดาวจะพามาอัปเดตสวนไผ่ นะครับ หลังจากที่เราได้ ตัดแต่งสางกอนะครับ มีให้ปุ๋ยให้น้ำแล้ว นี่ครับสภาพสวนจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน นะครับ อันนี้จะ ตัดแต่งสางกอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมองเห็นโล่งๆสวยๆโปร่งๆนะครับ มีแสงแดด ส่องเข้ามาถึงโคนต้นได้บริเวณ ในสวนไผ่นะครับ มันก็จะไม่ทึบมันก็จะโล่งนะครับ ทำให้ อากาศนะครับ แล้วก็มีแสงแดดเนี่ย ส่องเข้ามา ในบริเวณสวนนะครับ อันนี้เราเพิ่งทำเสร็จใหม่ ๆ เลยนะครับ ทุกคนนะครับ เราใส่ปุ๋ยให้น้ำ นะครับ ใส่ปุ๋ยให้น้ำ นะครับ แล้วก็อันที่เราตัด ฝั่งโน้นนะครับ ตัดแต่งสางกอเสร็จ ตั้งแต่เราเริ่มตัดนะครับ ตั้งแต่ ต้นเดือนธันวาคมนะครับ ตัดตรงนู้นนะครับ มีหน่อไม้ตอนนี้มีหน่อไม้เริ่มออกแล้วนะครับ แล้วก็ได้ขายให้กับ ชาวบ้าน บริเวณนี้แหละนะครับ เขามานะครับ มาซื้อเอาไปทำประกอบอาหารเนาะนะครับ ไปได้เป็น10 กิโลแล้วแหละ นะครับ หน่อไม้กำลังออกกำลัง แตกหน่อออกนะครับเนื่องจากที่เรา ให้น้ำ ให้น้ำให้ปุ๋ย นะครับ ตรงที่เราตัดก่อนเนาะตรงที่เราตัดแต่งสางกอก่อนตรงนู้นนะครับ มันก็เริ่มให้หน่อนะครับ ก็ใช้เวลาก็ประมาณสัก1 เดือนนะครับ ทุกคนหลังจากตัดแต่งสางกอนะครับ ชุดที่แล้วเนี่ย ผ่านมาแล้วนะครับ ประมาณ1 เดือนนี่แหละนะครับ เริ่มให้หน่อละเริ่มได้หน่อและ เราก็เริ่มตัดขาย แล้วนะครับ ส่วนบริเวณที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ด้านหลัง นะครับ อันนี้เพิ่ง จะมีเวลา นะครับ ตัดแต่งสางกอเพิ่งเสร็จไปเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่เราตัด สางกอนะครับ เสร็จเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเสร็จได้ข้างหลังนี้เพิ่งเสร็จได้สัก2-3 วันแล้วแหละ นะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงที่ เรามีการตัดแต่งสางกอเสร็จเมื่อวานนี้ นะครับ ตอนเย็นๆนะครับ แล้ววันนี้ก็เริ่มให้น้ำ แต่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ วันนี้เริ่มให้น้ำ นะครับ มีอยู่ 3-4 แถวนะครับ ทุกคน นะครับ อันนี้เรากำลังเริ่มให้น้ำ เห็นไหมครับ อันนี้เราเพิ่งตัด แต่งสางกอเสร็จเมื่อวานนี้ตอนเย็น นะครับ ตัดแล้ว เราก็จะมีกิ่งมี เขาเรียกอะไร มีลำไผ่นะครับ เอามากองไว้แบบนี้ก่อน เรายังไม่ได้เก็บ เรายังไม่ได้ จัดเก็บ รอให้พวกใบ ที่เราสาง กอสางกิ่งตรงเนี้ยนะครับ ให้ใบเขาร่วงก่อน ตอนนี้ที่เราตัดอยู่นะครับ ทุกคน เราตัดอยู่เนี่ย มันยัง ติดกิ่งติดแขนงอยู่ นะครับ มันยังติดอยู่แบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ใบเขาร่วง ใบเขาแห้งร่วง เดี๋ยวเราก็จะมาไล่เก็บกิ่ง ที่เป็นกิ่งเป็นกิ่งเป็นแขนงพวกเนี้ย นะครับ เก็บออก นะครับ เมื่อใบเขาร่วงแล้วนะครับ เราก็จะกวาดใบนะครับ เข้าคุมโคนต้นให้หมด แล้วบริเวณ เป็นร่องเป็นแถวแบบเนี้ย นะครับ มันก็จะมองดูโล่ง มันก็จะมองดูเตียนนะครับ แล้วก็ทำให้สวนเราเนี่ยน่าเดิน มันไม่รกนะครับ ทุกคน นะครับตอนนี้ให้น้ำเห็นไหมครับ เห็นน้ำไหม อันนี้เรากำลังให้น้ำอยู่ นะครับ ให้น้ำ เรากำลังให้น้ำนะครับ อยู่ 2-3 แถว เดี๋ยวประมาณสัก พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มให้ปุ๋ย เราจะใส่ปุ๋ย นะครับ เราจะใส่ปุ๋ยเขาพรุ่งนี้นะครับ ทีนี้ บริเวณตรงนี้นะครับจำนวนเกือบ200ต้นเนี่ยนะครับไผ่ เกือบ200ต้นเนี่ย เราก็จะให้น้ำให้ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับ เราก็จะให้น้ำทุกวันนะครับ เราก็จะทยอย สับเปลี่ยนกันไปนะครับ ให้ตรงนี้2วัน ให้น้ำตรงนู้น2วัน ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนทั่วแปลงนะครับ เราก็จะทำวนกันอยู่แบบนี้นะครับ วันนี้วันที่ 9นะครับ วันนี้วันที่ 9 มกราคม 2569 ครับ คาดว่ากุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ เราจะเริ่ม มีหน่อไม้นอกฤดูเก็บขาย นะครับ เก็บขายยันไปถึงเดือน กันยาสิงหากันยา ปีนี้เลยทีเดียวนะครับ เราจะเก็บระยะยาวไปเลยนะครับ ช่วงที่เราจะได้ราคาอยู่เนี่ยนะครับ ได้ราคาที่เป็นหน่อไม้นอกฤดูเนี่ย นะครับ ช่วงหน้าแล้งหน้าแบบเนี้ยนะครับ ประมาณมกราคมกุมภามีนาเมษา พฤษภาเนี่ยครับ เราก็จะค่อนข้างจะได้ราคา ดีอยู่นะครับตอนนี้เราขายอยู่ที่หน้าสวนนะครับ ตอนนี้กิโลกรัมละ40 บาท ตอนนี้เราขายอยู่40 บาทนะครับใครสนใจหรือแม่ค้า ที่มาเห็นคลิปนี้นะครับสนใจอยากจะได้หน่อไม้ ช่วงหน้าฤดูเอาไปขายนะครับ ติดต่อนะครับทักแชทมานะครับทุกคน นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ดาวสวนไผ่ทองสุกดีนะครับ ลาท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะมีเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำคลิป นะครับเพื่อที่จะมาให้ เพื่อนๆเอาไว้ได้ดู ได้ชมกัน นะครับตั้งแต่พอหน่อไม้เริ่มออกแล้วเราก็เริ่มตัดแล้วเราก็จะเริ่มจำหน่ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำคลิป นะครับยังไงนะครับลูกค้าออนไลน์รออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเปิดตะกร้านะครับทุกคนวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ